Action
ไฟลวก น้ำร้อนไหม้ แผลผุพอง เป็นเป็น เป็นสังคัง นี่ ใช้ขี้ผึ้ง ตาเรือหางยาวขี่ฤาษี แต่ว่าตอนนี้ ฤาฤาษีไม่อยู่แล้ว เลยปล่อยเรือหางยาวมาครับ
ขาด
ค่ะอ้าว
โอ้ย เฮ้ยไม่ได้เลือกเลย ดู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 บทดู dialogue ก็ป่ะ
ผมอ่านหนังสือไม่ออกครับ
บ้า บ้าแล้ว
เฮ้ย
ดูดูดูเล่นเล่นดูดู
ขอโทษครับ
ไฟไหม้
เฮ้ย
หน้าตาต้องออกนะไฟไหม้
ครับผม
น้ำร้อนลวก
โอ้ย
เป็นแผลเป็นฝีเป็นหนอง หรือว่าสังคังนี่เน้นเลยมือขวา
ครับ
นี่สังคัง อย่าลืม ขี้ผึ้ง ตาฤาษีขี่เรือหางยาวอ่า
อ่า
นี่เข้าใจไหม
แล้วไหนฤาษีนะครับ
ฤาษีตกไปแล้วไงลุกขึ้นยืนไงสะพานชนตุ้มฤาษีหายไปเออ
อ้าว
แบบนี้
ไอ้เหี้ยเข้าเรือหางยาวก็หมดเรื่องจะขี่ฤาษีมาทำไม
ด่าใคร
อ๋อเปล่าครับผมด่าพวกเรือหางยาวครับชอบขับรถชนฤาษีครับ
พร้อมนะ
ครับผม
เอาไปไป เตรียมตัว ไม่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 ได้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 เรื่องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเล่นไม่ไม่ได้อีกทีนะมึงจะจะจะเจอกล้วยทอดกูแน่ พร้อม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  เออ ทำไมไม่ดังวะ อ๋อ ห้า สี่สามสามสามสอง action
ไฟลวก น้ำร้อนไหม้
ขาด โถ่เอ้ย ไม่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 ได้เรื่องเลย อะไรแล้วบอกว่าเป็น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 ดารา ฮะ พอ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 ก่อน นั่ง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  อะไรอะไรอะ
กาแฟครับ
กาแฟเย็นเย็นเย็นว้าย
ครับ
ทำไมร้อนอย่างเงี้ยพี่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 จะจะจะเอากาแฟเย็นอะ
อ๋อผมก็ไปบอกเขาแล้วครับว่าผมจะเอากาแฟเย็นแต่เขาบอกว่าตอนนี้มันเที่ยงอยู่มันก็เลยเป็นกาแฟร้อนแต่ถ้ารออีกห้าชั่วโมงจะเป็นห้าโมงเย็นพอห้าโมงเย็นปุ๊บก็จะเป็นกาแฟเย็นตามที่บอกเอาไว้ครับผม โอ้โห
แล้วรออยู่เนี่ย จะห้าโมงเย็นพี่จะกิน พร้อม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  action
ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลผู้พองเป็นฝีเป็นหนอง เป็นสังคัง โอ้โห ผมเป็นโลนครับ
ขาด
โอ้ย หมาไม่แดกจริงๆ
ไม่ได้ได้ได้เรื่องเลยได้ได้หรอก พ่องมีโลนด้วยเหรออะ
ผมเป็นครับ
ใครเป็น
ผม
น้ำมันก๊าซราดแล้วจุดไฟเผาไปเลย
ไม่ได้ครับ
เน้นดิเน้นดิ
ยังไงครับ
ไฟไหม้พัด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 ด้วย
อ๋อพัดพัดครับพัด
พัดด้วย ไฟไหม้เมื่อกี้เยอะไป
อ๋อ ไฟไหม้
ไฟไหม้ไม่ใช่พ่อตาย
อ๋อ
น้ำร้อนลวก
ครับผม
แผลฝีหนองสังคังนี่เน้นเกาขึ้นเกาลงเจ็ดครั้ง
สังคัง โอ้ทำไมเน้นเยอะจังครับ
เป็นอยู่
อ๋อครับ
แต่แต่อย่าลืม ขี้ผึ้งตาฤาษีขี่เรือหางยาว
ครับ
เน้นตรงนี้แต่ของแท้ต้องไม่มีฤาษี
ครับ
เราชี้ไปนี่เรายิ้ม
ครับผม ฤาษีฤาษีไปไหนนะฮะ
เข้าใจไหม หล่นน้ำไปแล้ว
แล้วทำไมหล่นน้ำครับ
โดนสะพานชนคอ
โอ้ครับผม
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ซับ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 หน้าหน่อย กูซับให้มึงเอง ไม่มีใคร
ขอบคุณมากครับ
เอาละพร้อมพร้อม
ครับผม
ผู้กำกับครับ ผมว่านะถ้านักแสดงเล่นแบบนี้มันจะเสียเวลา ผมขอเสนอตัวทำการแสดงเองดีกว่าครับ
โอ้โอ้โอ้โห นี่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 มึง ล่อรอบแทงข้างหลังกันซึ่งหน้าเลยอ่ะ นี่จะต่อต่อหน้าผู้กำกับเลยนะนี่ขนาดเป็นคนนอกวงการกันแท้ๆเลยนะ จะจะจะอยากเล่นนะ
ครับ
พ่อพ่อตาย
พ่อ
Action
พ่อ
แล้วจะเบาๆเสียงเสียงเข้า
ไฟไหม้ เฮ้ยน้ำร้อนลวก แผลผู้พองเป็นหนอง เป็นสังคัง อย่าลืมใช้ ขี้ผึ้งตาฤาษีขี่เรือหางยาวของแท้ มีแต่เรือหางยาวฤาษีไม่มีเพราะว่าโดนสะพานชนหงายท้องตกน้ำไปแล้วครับ
คัด ผ่านผ่านผ่าน
พ่อ พ่อ พ่อ
คัดคัด
พ่อ
กูสั่งคัดแล้ว กูสั่งคัดแล้วยัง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 ไม่หยุดไปไปไปทำให้เย็นเลยไปเลย
อ่ะ
อืม
ของนาย
เฮ้ย
แม่
รับไปดิ
มันจะดีเหรอครับ โอ้โหเหลือซองอยู่ซองนะครับ
อืมไหนอยู่ไหน
แม่สอดไส้ก็ไม่บอก โอ้ย
ไปอ่ะ
เยอะจังเลยครับ
แหละค่าเหนื่อยค่าเหนื่อย
โอ้โหครับ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
อ้าว
อุ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำงานได้ดีมาก
ครั้งแรกครับ
<laughs> พอใจไหมในในซองนี้พอใจไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ ครับ
<laughs> แล้วแล้วจะเป็น รองประธานหรือประธาน
อุ้ยผมผมอิสลามครับ
อ๋อเออพรุ่งพรุ่งนี้ว่างไหม
ว่างครับ
ว่างครับเออ
<laughs> ไป ไปดูหนังกับพี่ไหม <laughs> ฮะ
ไม่ว่างครับผมไม่ชอบดูหนังครับ
แต่ แต่หนังดีนะ
เรื่องอะไรครับพี่
โยมโยมผีพ่อง
โอ้ หนังหรือสารคดีครับ ไม่มีคนเลย
ฉลองครบ เจ็ดเจ็ดร้อย
ร้อยล้าน เจ็ดร้อยล้าน
เจ็ดร้อยบาท
โอ้โหนี่เจ็ดคนดูเลยครับพี่
แต่ กับกับกาแฟเย็นพี่
อ๋อ ผมแดกมาแล้วครับ
อ้าว มันมันมันยังไม่หกหกโมงเลย
อ๋อมันเย็นตอนสี่โมงครึ่งพอดีครับ
จะได้กินไปแล้ว
ครับผม
ดีมาก <laughs> แต่แต่แต่เธอเนี่ย
ครับ
ต้องต้องไป พบกับพี่ที่ออฟฟิศพรุ่งนี้ด้วย ถ้าทำอะไรไว้อะ
เรื่องอะไรอะคะ
ทำเป็นไม่รู้มันไม่ไม่ชี้เข้าไปขี้ไว้ดุ้นขนาดนี้
อุ้ย
ฮะ แล้วก็ไม่กดน้ำด้วย
ดุ้นขนาดไหนครับ
ขนาดนี้
ตูดไปแหกหมดแล้วครับเนี่ย
โอ้โห พี่กดไม่ลงดิ้นปะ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 
โอ้
สามสี่น้ำพี่ก็เลยใช้ความสามารถตัวเอง
แล้วทำยังไงล่ะพี่
ใช้มือขยี้
โอ้โห
ขยำ
ขยำ
จนเละ
เฮ้ย
แล้วก็กดกรอบ หายไปในพริบตา
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ความสามารถ
เจ๋งมากเลยเฮ้ยไอ้ยำวุ้นเส้นที่ผมกินเมื่อกี้พี่ใครเป็นคนยำครับ
อืม <laughs> พี่ยำยำเอง
โอ้โห ที่ในชามมีเนยด้วยครับ
ไม่ใช่เนย
อะไรครับ
ขี้ยายเหมอนี่
เฮ้ย
เอาละพรุ่งนี้
บื้อ
ไม่ต้องอ้วกพี่เปรี้ยวปากแล้ว
คนบ้ากินขี้
พรุ่งนี้เจอกัน
ครับ
พร้อมไหม
ค่ะ
กรีดตาด้วย
เฮ้ย
ขนตาเลยรัวบ้านก็ไม่รู้
เอ้ย
ไปที่รัก
นั่นแน่
ไปเอาสกอต
เหม็นบีบตูดเลยครับบีบตูดได้แล้วครับ นั่นแน่
ไหนหัว โอ้ย ถ่ายเสร็จกันแล้วอ่ะมาไม่ทันจนได้อ่ะ
อืมถ่ายเสร็จแล้ว
ผมขอโทษนะครับที่ทำคุณเดือดร้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะฉันทำงานพลาดเอง
มองอะไรอ่ะ
มองคนขาวเอามองคนสวยครับ
ฉันเคยเห็นแล้วไง
คนที่อยู่กล้วยนะ
อุ้ย ไปยังจ้าที่รักจ๋า โจหิวข้าวแล้วอ่ะ
ไม่ไปไหนอ่ะ
จะไปกิน
เขาจะไป
ไปด้วย
ข้าว
สวีทกับแฟนนะก็เขาจะไปสวีทกับแฟนเราจะไปไปกอของเขาทำไมเรา
ดิ หอยคนอุตส่าห์มาทั้งทีเอ้า
ข้าวกันเถอะนะ หิวข้าวแล้ว
ทิ้งกันซะงั้นน่ะ
บ้านอยู่ใกล้ๆกลับบ้านเองดิ
อะไรอ่ อย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
โอ้ย เป็นไร เป็น